ฮัลโหล
ครับผมกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อ่าได้ยินบ่
ครับผมได้ยินแล้วครับ เอามื้อนี้พระอาจารย์บ่ได้ออกไปข้างนอกบ่ครับ
อ๋อเป็นจั่งใดอ๋ออยู่มหาวิทยาลัย
อ๋อตอนนี้อยู่มหาวิทยาลัย
อยู่มหาวิทยาลัย
อ๋อ
แม่นอ่าอยู่มหาวิทยาลัยเป็นไดฝันดีบ่
บ่ฝันหยังครับ บ่มีแนวฝันเลย
อันสิบ่บ่มีในฝัน
ครับ พระอาจารย์ฝันอยู่บ่ครับ
อันพระจะฝันอยู่มื้อหนึ่งฝันฝันว่าได้จับกุ้งเดียวว่ะกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆแม่ตัวซ้ำขวดน้ำซ้ำซ้ำขวดน้ำดื่มเฮานี่
อืม อ๋อครับ
มันอยู่พื้นปูนน้ำแจ๊ะๆแล้วว่าสิจับโยนไปลงน้ำว่าสิจับเอาไปปล่อยน้ำน้ำก็อยู่ใกล้ๆว่ะอ่าว่าสิจับให้จับขึ้นมาแล้วบ่ทันได้อันบ่ทันได้ปล่อยซ้ำเมื่อก่อน
อืม
อ่า
ก็ได้จับอยู่แม่นบ่ครับ
กุ้งตัวเดียวอืมกุ้งตัวเดียวกุ้งแม่น้ำตัวหมูตัวใสๆใหญ่ๆแหมอ่าหมูใหญ่ๆ
ครับ
มันใสมันใสคือจังน้ำแหมกุ้งจะได้ใสคือแม่นคือจังน้ำอ่าพระอาจารย์ก็สงสัยอยู่อืม
อื ม ใสคือน้ำนี่ติ
มันตีเป็นเลขกะสิว่าตีเก้าหานี่ล่ะแม่นอ่ากุ้งก็เก้ายอมือก็หากุ้งตัวหนึ่งก็สิตีตัวหนึ่งของตัวเนาะมันสิตีหาเก้าเก้าหาอันคิดว่าคันมันมามันก็สิมาบุญบ่คือจั่งใด
อาจจะมาบนเป็นได้ครับ
อืม แต่ว่าเลขล่างนี่ก็ยังอยู่ตัวเก่าล่ะ
ครับ
อ่าอาจสิมาบนก็เป็นได้อืมและเลขล่างเลขสูตรนี่ก็ยังคือเก่าล่ะนะคือเก่าพระอาจารย์ก็คิดว่าเป็นศูนย์เนาะ
ครับ
คิดว่าศูนย์มันสิมาบ่แต่ว่าสูตรมันก็มีแค่นั้นเด้ล่ะมันมีแค่สองมันมีแค่ศูนย์กับสองแค่นั้นคันศูนย์มาสองนี่บ่บ่บ่มักบ่มักคันศูนย์มานี่มันก็สิมีศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามคือเก่าอะ
อืม ครับ
มีมีแค่นั้นคันผู้ใดบ่มักตัวจักให้ก็รูดเอาคันถ้าคิดว่าสิมาพระอาจารย์ก็ว่าคันบ่มาศูนย์นี่บ่มี ในสูตรนี่มัน ที่เป็นเลขคู่คี่มันสิเป็นตัวหนึ่งเป็นคู่ตัวหนึ่งเป็นคี่มันสิบ่เป็นคี่คี่บ่เป็นคู่คู่
มันต้องเป็นคู่คี่แม่นบ่ครับ
ตามในสูตร
อืม
เป็นอย่างนั้น มันต้องเป็นคู่คี่ มัน ต้อง สิบ่เป็นคี่คี่คู่คู่มันต้อง
ครับมันสิเป็นคี่คู่คู่คี่แม่นบ่ครับ
มันต้องเป็น คู่คี่
อืม
ทั้งผู้ใดสิมักคี่คู่ก็แล้วแต่ล่ะแต่ว่ามันต้องเป็นเป็นลักษณะอย่างนั้นมันนี่ หาว่าเลขมันต่ำ อ่าว่างันก็ว่าต่ำแล้วยังออกหนึ่งหก
ครับ
ยังไปบ่ถึงทางอยู่ อืมเป็นคู่คี่อยู่ อ่าคู่คี่อยู่ก็ว่าคู่คี่อยู่แต่ว่าว่าต่ำอยู่แต่ว่าหันจับบ่ถึกอีกละ มาออกหนึ่งหกพระอาจารย์ก็ว่าถ้าสามหกสามหก
ครับ เออ <chuckles>
โอ้ยบ่ออกหนึ่งหกแห้งต่ำลงมาอีกวันนี้ก็ว่าต่ำมันสิไปสูงอืม
อืม
ตามตัด
มันมันบ่น่าสิเป็นตัวอื่นนะคัน
อืมไปตัดเอา ขันขันผู้
คันฝันว่าจับกุ้งตัวหนึ่งเนี่ย
อ่า กุ้งตัวหนึ่ง มือกะหา
เก้าห้าหนึ่ง
กุ้งกะเก่ากะสิตีไปเท่านั้นตัว
มีเก้าห้าหนึ่งสลับกันไปมาเอาเนาะครับ
แม่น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  ตีได้ซ้ำนั้น เลขก็มีซ้ำนั้นล่ะมียังเน้นตัวเก่าล่ะเน้นศูนย์สามตัวเก่าคือเก่า
ครับ
อ่าศูนย์หนึ่งศูนย์สามคือเก่าล่ะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลก็มีเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าตรงกันหลายเดะครับพระอาจารย์ครับ
ตรงบ่
ตรงของของปู่หลำปลายมาศก็ตรงของน้องสาวก็ตรง
อืม
ของแม่แสนล้านก็มาตรงกันคือศูนย์สามนี่แหละ
นั่น อืมตัวศูนย์สามนี่ติ
ครับ
ขอให้มาในแม่เนาะ
โอ้ย
มาในแม่
ให้มาให้
ได้รวดอันได้เฮยกช่องเนี่ย
ครับให้ เอฟ ซี ได้เงินแสนเงินล้านนะ
อืม แม่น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  คืออยู่คัน คันคันมันตรงกันก็สิคืออยู่ อันยูโรนี่นี่ คันว่าถ้าศูนย์ ศูนย์มากเนาะถือรถ เอฟ ซี ถือรถอยู่ตัวนี้
ครับ
ว่าถ้าศูนย์มาก ถือรถ บ่ผิดหวังดอก เพราะว่าเลขมันมีสำนันแหม
ครับ
อันผู้อื่นเพิ่นสิให้ไป ให้เป็นเลขสูงก็เรื่องของเพิ่นแล้วสูตรของเพิ่น
<chuckles>
สูตรพระอาจารย์บ่สูง สูตรพระอาจารย์เป็นเลขต่ำเลขต่ำ แล้วก็เป็นคู่คี่ ถ้าสูตรมันบ่ผิดมันสิออกคู่คี่เท่านั้น เลข
ครับ
อ้าวซ้ำนี่ละบัดนี้พระอาจารย์เข้าห้องเรียนกัน
อ๋อบัดนี้เข้าห้องเรียนเนาะครับเนาะ
แม่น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 
ครับผมครับผมกราบนมัสการครับผมพระอาจารย์ครับ
อ่าเจริญพรขออายุวัณโณสุขังพลังขอให้รวยๆ
สาธุสาธุสาธุ อ่ะพระอาจารย์ปริศนานะครับ งวดนี้พระอาจารย์เพิ่นก็ยังยืนยันตัวเก่านะครับเด้อเพิ่นให้วิ่งศูนย์รูดศูนย์เหมือนเดิมนะครับวิ่งศูนย์รูดศูนย์เหมือนเดิม นะครับคู่เน้นคือศูนย์สาม ตามที่เพิ่นวิเคราะห์นี่ศูนย์สามนี่มาแฮงนะครับศูนย์หนึ่งนี่น้อยนะครับมายาก นะครับแต่ว่าความฝันของเพิ่นนะครับเพิ่นฝันโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่าได้จับกุ้งอาจจะเป็นตัวเลขเข้าแล้วก็เป็นได้นะครับจับกุ้งตัวนึงเป็นกุ้งแม่น้ำแต่ว่าก็เพิ่นก็ตีความฝันไว้ก็คือเก้าห้าหนึ่งหรือห้าเก้าหนึ่ง นะครับเฮาลองตัดออกนะครับเนาะ ตัดออกมาไว้หาเทียบบ่มาพอสามตัวนะครับ อ่ะพอเฮงสิพาตัดเบิ่งหาเทียบบ่มาพอสามตัวก็สิเป็นเก้าห้านะครับ เก้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง บางท่านก็สิว่า เอาเลขคือสิหลายตัวแท้นะครับคือจังพระอาจารย์เพิ่นว่านั่นล่ะ บางเทื่อมันก็อาจจะออกข้างบนนะครับตัวนี้อาจจะออกข้างบนก็ได้คันบ่ออกข้างบนก็แม่นเลขเพิ่นเข้าแล้วนะครับแนวทางที่เพิ่นให้มานี่เข้าแล้ว คันบ่ออกข้างบนพี่น้องแคปเอาไว้นะครับเด้อ แคปเอาไว้ พิจารณาเบิ่งครับ เพิ่นก็ให้ไว้เป็นแนวทางทุกงวดมีเข้ามีหลุดเด้อครับเด้อ แต่ว่าคันเพิ่นหลุดมาโดนๆแล้วเพิ่นเข้านี่สิเข้าตัวตรงครับ แต่ว่าพอเฮงก็คันเว้าตามตรงเนาะพอเฮงก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิออกตัวใดมาตัวใดแต่ว่าให้มักพอเฮงก็มักศูนย์สามครับ ความฝันของเพิ่นพอเฮงสิบ่มักปานใดเพราะว่า เพิ่นให้ไว้หางเดียวแล้วบัดทีนี้เพิ่นมาฝันว่าได้จับกุ้งพอเฮงเลยคิดว่า แนวทางที่เพิ่นให้ไว้ศูนย์สามนี่เข้าแล้วนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมคิดว่าจังใดลองวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ บ่มีไผฮู้ว่าสิออกตัวใดมาตัวใดนะครับไม่มีใครรู้ นะครับ พระอาจารย์ก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับให้ไว้เป็นแนวทาง ทางช่องก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอนะครับนำเสนอเกี่ยวกับโชคลาภแนวทางโชคลาภ การคำนวณ ตัวเลขนะครับ เฮาสิเบิ่งเป็นความบันเทิงเบิ่งเป็นสาระ อย่างอื่นก็ได้นะครับหรือว่าสิเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับพิจารณาเบิ่งนะครับ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม พระอาจารย์เพิ่นก็ บ่ลบไปใส่ อืมเอาแต่สิเข้าเอาแต่สิบ่เข้าเพิ่นก็ให้จังซี่มาตลอดหลายปีแล้ว เพิ่นก็อยู่กับช่องของพ่อเฮง มาโดยตลอดตั้งแต่คลิปแรกนะครับผม กราบสาธุเออเพิ่นจะแม่นเพิ่น เอ่อ ใจบุญสุนทานนะครับ เอาแนวทางมาให้พี่น้องท่านผู้ชมได้พิจารณากันแล้วก็พาโชคดีมาหลายต่อหลายงวดนะครับรวยยกช่องกันมา งวดนี้เพิ่นก็ยังหวังว่านะครับเพิ่นหวังว่า น่าจะรวยยกช่องนะครับรวยกันยกช่อง พี่น้องก็ วิเคราะห์เบิ่งนะครับใส่วิจารณญาณของเจ้าของนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเป็นแนวทางเท่านั้น ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ โค้งสุดท้ายของเพิ่นแล้วนะครับ เอาขอให้สุขโชคกันมานให้เฮงๆรวยๆงวดนี้ให้มี ผู้ถูกลอตเตอรี่ รางวัลใหญ่ๆนะครับเด้อ รางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว เอา จะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมกับโค้งสุดท้ายของอาจารย์ท่านอื่นอีกมาเบิ่งว่าจะมาตรงกัน พอดีเหมาะเหม็งกันบ่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม